สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ Papha289 นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอมือนะคะฝีมือชาวบ้านนะคะ วันนี้นำมาให้ทุกท่านได้เลือกรับไป ใช้เก็บสะสมนะคะ เป็นของฝากของที่ระลึกนะคะ สนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าก่อนใครวันนี้มาที่งานช้างแฟร์นะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ท่านใดที่สนใจผ้าไหมนะคะ มาพบเจอกันก็ได้ค่ะ บูธอำเภอศรีขอรภูมินะคะ วันนี้เรานำผ้าไหมมาออกร้านที่นี่นะคะ ไปชมผ้าผืนแรกค่ะ เป็นผ้าสามตะกอเหยียบเหาะนะคะ สีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สามตะกอเหยียบเหาะนะคะ สมปักปูมชายคลุยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วมีหน้านางด้วยค่ะ มีหน้านางแล้วก็มีปูมแล้วก็มีชายคลุยนะคะสามตะกอเหยียบเหาะค่ะ แบบนี้ วันนี้จะมีเสียงดนตรีบ้างนะคะ มานอกสถานที่ค่ะวันนี้ สามตะกอเหยียบเหาะนะคะ มีหน้านาง มีปูม มีชายคลุยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 5,500 บาทค่ะ ราคานี้ส่งฟรีนะคะ สวยมากๆค่ะ ผ้าหมักโคลนด้วยค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอเหยียบเหาะนะคะ เป็นผ้าเชิงบนล่างค่ะ มีหน้านางสมปักปูมชายคลุยค่ะ แบบนี้เลย ลงสีได้สวยมากๆค่ะ แสนงดงามค่ะ สวยมากค่ะ สวยจริงๆ คนขายยังชอบ คนขายชอบมากค่ะ นี่ค่ะหน้านางค่ะ หน้านางเป็นแบบนี้ ปูมแล้วก็คลุยค่ะ สนใจทักมาค่ะ ผืนละ 5,500 บาทค่ะ ส่งฟรีนะคะ ผ้าชุดนี้หมักโคลนเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยสมราคานะคะ เนื้อผ้าสวยมากๆค่ะ เนื้อผ้านิ่มมากค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอเหยียบเหาะนะคะ มีหน้านางสมปักปูมชายครุยนะคะ ผืนนี้สีธรรมชาติค่ะ ตะขอแบบนี้นะคะ ขอแบบนี้ มีรูปหัวใจนะคะ มีลายขอนะคะ ขอเล็กขอใหญ่นะคะ แบบนี้เลย หน้านางนะคะ ปูมค่ะ ชายครุยค่ะ เป็นผ้าชุดพิเศษนะคะ พิเศษมากๆค่ะ มีเจ้าเดียวที่ทำนะคะ ป้าสมใจทำนะคะ ผ้าสุดพิเศษนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 6,500 บาทค่ะ ราคานี้ส่งฟรีนะคะ ผ้าหมักโคลนเรียบร้อยแล้ว ผ้าเกรดพรีเมียมของเรานะคะ ของอำเภอเราของจังหวัดเรา ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ ลายนี้ค่ะ สามตะโกเหยียบเหาะนะคะ มีหน้านางแล้วก็มีปูมแล้วก็ชายครุยเหมือนกันนะคะ ลายแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าเชิงบนล่างนะคะ ผืนนี้ก็สวยนะคะ สวยอีกแบบนึงค่ะ ลงสีได้สวยมากนะคะ เป็นผ้าสีธรรมชาติด้วยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 6,500 บาทค่ะ ราคานี้ส่งฟรีค่ะ ผ้าหมักโคลนเรียบร้อยแล้วนิ่มมากๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอเหยียบเหาะนะคะ สีธรรมชาติอีกผืนค่ะ ผืนนี้สวยมาก ลงสีได้สวยมากนะคะ สีธรรมชาติค่ะ สามตะกอเหยียบเหาะสีธรรมชาตินะคะ มีหน้านางค่ะ ผืนนี้มีหน้านางและก็ชายขลุ่ยค่ะ นี่หน้านางสวย ลงสีได้สวยมากๆค่ะ หลงผ้าไหมค่ะ ผ้าไหมสวยทุกผืนค่ะ วันนี้นำผ้าเกรดพรีเมียมนะคะ มาให้ทุกท่านได้เลือกรับไปเชยชมนะคะ เนี่ยค่ะ เชิงล่างแบบนี้ ลายแบบนี้นะคะ อลังการงานสร้างมาก
จ้าเขายังไม่มาเลย
วันนี้จะมีเสียงในงานนะคะ สามตะโกเหยียบเหาะนะคะ สีธรรมชาติค่ะ มีหน้านางชายขลุ่ยค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 6,500 บาทค่ะ ราคานี้ส่งฟรีนะคะ นานๆจะได้ผ้าแบบนี้มาให้ทุกท่านได้เลือกรับไปดูแลนะคะ รีบตัดสินใจนะคะ ไม่ได้มีมาบ่อยๆ เป็นครั้งแรกที่นำมานะคะ ท่านใดสนใจผ้าไหมสุรินทร์นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าสวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ